สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Blue Archive นะครับผม มา เออไม่แปลกนะครับพอพอมาเล่นของเซิร์ฟ Global นี้เสียงไม่กระตุกเลย ไม่กระตุกเลยครับเออ เนี่ยดูดิ แต่พอไป เจ พี เสียงกระตุก อ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าสัจจะทำอะไรนะครับอ่ะแต่วันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยของซัดจังหรือซาโอริที่ผมเพิ่งจะเปิดได้ไปนะครับ เอ๊ะ ของ เจ พี เปิดไม่ออกแต่ของ Global เปิดออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าไม่เล่นกิจกรรมของ ซัดจังที่เป็นชายหาดหรอผมเคยเล่นของ เจ พี แล้วก็แปลไปแล้วด้วยนะครับผมสามารถไปหาดูได้นะครับอยู่ใน playlist เลยนะครับผม อ่ะ ก็พอคงไม่มาเล่นซ้ำหรอกเนาะ ตามนั้นนะครับตามนั้นมาเริ่มกันเลย ซาโอรินี่กับซาโอริในชุดว่ายน้ำนะครับ ครูสนุกกับงานเทศกาลอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ่าซาโอริโอ้โหพอมาเป็นของ Global นี่แปลง่ายขึ้น อ่านง่ายอ่านคล่องเลย อืมครูว่าครูก็กำลังสนุกอยู่แหละ โอเค ฉันเพิ่งทำงานในร้านอาหารแถวๆชายหาดอะถ้าครูหิวก็แวะมาหาฉันนะ งานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหาร ตอนที่หนึ่งนะครับ ดูเสียงเสียงไม่มีกระตุกเลยฮะ ลื่นปลื้ด เสียงเบาไปไหม เพิ่มให้เพิ่มให้ พอได้ข้อความจากซาโอริคุณครูก็รู้สึกหิวจึงมุ่งมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารที่อยู่ชายหาด ตั้งนานก็ไม่หิวอะ พอซาโอริพอซัดจังทักข้อความหาทีเดียวหิวเลย โอโคโนมิยากิที่สั่งได้แล้วทานให้อร่อยนะคะ โอ้น่ากินจังเลยนะ ว่าแต่ทำไมเธอถึงไม่ยอมใส่มายองเนสให้อ่ะ เออ อ๋อขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันรีบไปเอามาให้แล้วกันนะคะ ขอโทษนะครับผมยังไม่ได้เมนูเลยอ่ะ เออขอโทษทีนะรอแป๊บนึงนะ ยุ่งอยู่ยุ่งยุ่งยุ่ง อันนี้เขามารับจ็อบเสริมนะครับเอ่อให้ ฉันว่าฉันควรรอให้ มันยุ่งน้อยกว่านี้หน่อยดีไหมนะ โอ้ย เชิญค่ะคุณลูกค้าเลือกเมนูที่ เลือกเมนูเสร็จแล้วก็เรียกฉันได้เลยนะคะ เออครูเหรอ แวะมากินข้าวเหรอขอบคุณนะ ดูงานยุ่งมากเลยนะ ครูก็รู้สึกอย่างนั้นสินะงานมันไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ฉันแค่ยังไม่ชินน่ะ งานฉันยังเป็นเด็กพาร์ทไทม์ที่เงื้อง่ายอยู่อ่ะ นี่เมนูนะ เลือกอาหารที่อยากกินแล้วก็บอกฉันได้เลยนะ อืมมีเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยฮะซาลีแนะนำหน่อยสิ อ่าถามแบบนี้ฉันก็หนักใจนะ อ๋อ จริงสิ งั้นก็เอาเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะๆก็แล้วกันนะ ลองเมนูนี้สิ ข้าวห่อไข่พิเศษบวก การบริการที่จริงใจ What the fuck เมนูอะไรวะ เมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตอนนี้เลยนะ การบริการที่จริงใจมันคืออะไรเหรอ อืม บริการวาดรูปบนข้าวห่อไข่ด้วยซอสมะเขือเทศอ่ะ ยังไงก็ต้องกินอยู่ดีอ่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมเราต้องวาดรูปให้มันลำบากแบบนั้นด้วย โมเอโมเอคิวไง แต่อันนั้นมันต้องใส่ชุดเมดไม่ใช่เหรอลูก ครูขอเมนูนี้แล้วกัน ไอ้นี่ปฏิเสธไม่เอา ครูก็จะสั่งเมนูนี้เหรอ เข้าใจแล้วล่ะ แต่ฉันยังวาดรูปไม่เก่งอ่ะ มันไม่ค่อยสวยแล้วนะหรอกนะ แบบนี้สิยิ่งดี มันคือรูปที่ซัดจังวาดให้ครูยังไงล่ะ เอาเหรอ งั้นก็โอเค รอแป๊บนึงนะ นี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนโต๊ะนู้นจะมีปัญหา ไปดูหน่อย ไปดูไหม มันก็กวนใจฉันอยู่หรอกแต่ฉันกำลังรับออเดอร์จากครูอยู่นี่นะ ตอนนี้ครูก็เป็นลูกค้าของฉันนะ แล้วฉันก็ต้องเอาใจใส่ลูกค้า ใช่เหรอ เลือกบริการหรือเปล่าเราอะ เรียกคนรับผิดชอบมาเลยนะ เรียกมาเดี๋ยวนี้เลย เออ อืม ครูว่าเขาเข้าไปดูหน่อยก็น่าจะดีกว่านะ ขอโทษนะ งั้นเดี๋ยวฉันรีบกลับมาแล้วกันนะ อะไรวะ รู้สึกกังวลแฮะ <laughs> ตามซัดจังไปดูดีกว่า นี่มันร้านอาหารอะไรกัน ถ้าได้อาหารไม่ตรงปกกับเมนูก็ถือว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะ ฉันไม่ยอมจ่ายเงินให้ร้านแบบนี้หรอกนะ อาหารที่คุณลูกค้าสั่งคือข้าวห่อไข่ มีปัญหาอะไรกับอาหารหรอคะ ก็มีนะสิ ปัญหามันอยู่บนข้าวห่อไข่นี่ยังไงล่ะ เธอมาดูให้เต็มสองตาซะ ทำไมอ่ะ มันก็ข้าวห่อไข่ปกตินี่คะ ขอโทษนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะ มันข้าวห่อไข่ที่กินไปแล้วนี่นะ ฮะ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ในเมนูเขียนไว้ว่าจะวาดรูปแมวด้วยซอสมะเขือเทศให้ แล้ว นี่ไม่ใช่แมวแต่เป็นกระต่ายต่างหาก กูว่าร้านน่ะไม่มีปัญหา มึงน่าจะมีปัญหา <laughs> เรื่องแค่เนี้ย นี่เธอกำลังหลอกลวงลูกค้าอยู่นะ ฉันไม่ยอมจ่ายเงินให้ร้านแบบนี้หรอก อะอะไรนะ งั้นสินะ อาจจะมองเป็นกระต่ายก็ได้สินะ ฉันผิดเองที่เสิร์ฟอาหารไม่ตรงตามที่สั่งนะ เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองแล้วกันนะ อืม มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ พอคุยกันรู้เรื่องแล้วสินะ ซาโอริไม่ต้อง งั้นฉันจะวาดรูปแมวให้จนกว่าคุณลูกค้าจะพอใจแล้วกันนะ อ้าว เวรกรรม อะไรนะ นี่เธอหมายความว่ายังไงน่ะ จะฉันไม่ได้อยากได้อะไรอย่างนั้นหรอกนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะวาดแมวที่สมบูรณ์แบบเท่าที่สุด เออ เท่าที่เคยมีมาที่ฉันเคยวาดเลยแหละ เออ ขอข้าวห่อไข่กับซอสมะเขือเทศหนึ่งขวด อืม เดี๋ยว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 สิ เออ วิธีแก้ปัญหา เออ ดีดีดี หนึ่งชั่วโมงต่อมา วาดได้ดีที่สุดเท่าที่เคยวาดมาเลย ว่ายังไง เปล่านะ ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนี่ ยังไม่พอใจเหรอ ก็ได้ จะวาดให้จนกว่าจะพอใจแล้วกันนะ <laughs> สี่ชั่วโมงต่อมา เป็นยังไง นี่น่าจะเป็นแมวที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วอ่ะ พอพอแล้ว พอแล้ว ยังไม่ชอบอีกงั้นเหรอ งั้นขออีกรอบแล้วกันนะ พอได้แล้ว ขอร้องละ ฉันผิดเอง เอา รับเงินไปซะ แล้วก็ไม่ต้องทอนนะ เออ เป็นไงล่ะ เอา รอเดี๋ยวสิ รอบนี้ฉันวาดสวยจริงๆนะ ไปซะแล้วเหรอเนี่ย ครู รูปแมวของฉันมันห่วยแตกขนาดนั้นเลยเหรอ ครูว่ามันไม่ได้เป็นที่รูปนะ หา ครูพูดจริงเหรอ ลูกค้าคนนั้นแค่ใช้รูปแมวเป็นข้ออ้างเพราะไม่อยากจ่ายเงินเนี่ยนะ เหรอ พอไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการก็เลยจ่ายเงินแล้วก็หนีไปเหรอ ขอบคุณนะครู ถือว่า ถือว่าฉันได้เรียนรู้แล้วแหละ ฉันจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ไว้ขึ้นใจเลยนะ อ๋อ ค่อยๆเรียนรู้ไปลูก เฮ้ย น้องก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ ดีแล้วดีแล้ว อีกอย่าง ฉันต้องตั้งใจฝึกวาดรูปด้วยซอสมะเขือเทศให้ออกมาดีกว่านี้แล้วล่ะ กลายเป็น ต้องใส่ชุดเมดด้วยนะซัดจัง ใส่ชุดเมดแล้วก็วาด <laughs> โอเค มา ตอนที่สองนะครับ ครู ขอบคุณที่ช่วยเรื่องเมื่อคราวก่อนนะ วันนี้ฉันต้องทำงานอื่นน่ะ ก็เลยไปเดินเล่นรอบๆสถานที่จัดงาน แต่ทำคนเดียวคงไม่ไหวอ่ะ ก็เลยอยากขอความช่วยเหลือหน่อยอ่ะ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวครูไปหา ขอบคุณนะ ฉันจะรออยู่ที่ทางเข้างานเทศกาลนะ เสียงในงานเทศกาลนะครับ ตอนที่สอง เออ พอมาเป็นของโกโบไม่มีกระตุกเลย เอ้ยแปลกๆเว้ยเครื่องกู เอ่อครูทางนี้ ขอบคุณที่มาช่วยนะ เห็นว่ามีงานที่ต้องทำเหรอ ก็ใช่แล้ว รอบนี้นะมันเป็นเรื่องงานพาร์ทไทม์อีกเหมือนเดิมนั่นแหละ ในงานเทศกาลจะมีการแสดงดนตรีของดีเจน่ะ ฉันเองก็จะช่วยเตรียมงานน่ะ แต่ก็มีเรื่องที่อยากขอให้ช่วยอยู่นะ อุปกรณ์ต่างๆและเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็เตรียมไว้แล้วอ่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราไม่มีแผ่งแผ่งอะไรวะ เราไม่มีเพลงแซม sample น่ะ เพลงตัวอย่างนะครับ เพลง sample คืออะไรอะเหรอ ปกติแล้วอ่ะดีเจจะเอาเพลงที่มีอยู่แล้วมา mix หรือว่าดัดแปลงเพื่อให้เพลงเพื่อให้ได้เพลงใหม่อ่ะ เขาเรียกว่าการ sample ยังไงล่ะ แซม sampling sampling เออไม่ใช่ sample ขอโทษขอโทษภาษาไทยกู sampling sampling นะครับอ่าต่อให้มีอุปกรณ์ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีเพลงดีๆ ก็ทำการแสดงไม่ได้หรอกนะ แล้วมันจะหาเพลงยังไงล่ะ ถ้าเป็นเพลงที่คนอื่นแต่งเราก็คงต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์และขออนุญาตใช้เพลงนั้นหรอก แต่รายละเอียดนี้มันมีเขียนไว้ว่า รายละเอียดที่มีเขียนไว้ในคู่มือดีเจเบื้องต้นน่ะ อืม แต่ว่าฉันมีเงินไม่พอที่จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะสิ ฉันก็เลยคิดว่าจะหาเพลงที่เอามา sample sam sampling เองอะนะ sampling sampling นะครับ แปลว่าจะแต่งเพลงเองสินะ อืม ถ้าทำได้อย่างนั้นก็จะดีอยู่หรอกนะ แต่ฉันคงแต่งเพลงไม่ไหวอ่ะ ฉันก็เลยคิดจะว่าจะออกไปบันทึกเสียงต่างๆ ที่พอจะเอามาใช้แทนเสียงเพลงได้นะ อืม มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายในงานเทศกาล งั้นก็น่าจะมีเสียงที่พอเอามาใช้เป็นเพลง sample ได้อยู่หรอกนะ โอ้ย ไม่ค่อยชอบคำนี้เลย มันอ่านแล้วมันกระดากปากไงไม่รู้ มันก็คล้ายๆกับการหาวัตถุดิบในท้องถิ่นนั่นแหละ ดีเลย งั้นเดี๋ยวครูช่วยเอง ขอบคุณนะ งั้นเราเข้าไปในสถานที่จัดงานเทศกาลกันเถอะ อืม อืม เอายังไงก่อนดีล่ะ ครูมีไอเดียมั้งไหม ไปร้านอาหารแผงลอยตรงนู้นไหม อืม ดูจากไกลๆก็ดูมีชีวิตชีวาดีนะ อาจจะได้เสียงดีๆจากตรงนั้นก็ได้ โดนหลอกไปเดทหรือเปล่าเนี่ย เชิญครับ เรามีทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งปลาหมึกย่างไก่เสียบไม้ ยากิโซบะก็มีนะครับ เชิญมาทานอาหารราคาประหยัดรสชาติอร่อยกันได้เลย แค่ฟังก็รู้สึกหิวแล้วฮะ เสียงทำอาหาร น่าจะเอาไปใช้ได้นะ งั้นฉันจะเอาบันทึกเสียงจากที่นี่กันแล้วกันนะ หืม ครูนี่มันไก่เสียบไม้นี่นะซื้อให้ฉันเหรอ ไม่ไม่เห็นต้องซื้อให้เลยนะวันนี้ครูมาช่วยฉันนะถ้าจะซื้อฉันควร ฉันควรเป็นคนซื้อสิ นี่เป็นของตอบแทนที่ครูได้เห็นซาโอริน่ะ sample sampling เพลง เพลงแซม มันกระดากปากกันเลยคำนี้เนี่ย อืมฉันไม่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดที่ต้องได้รับการตอบแทนนักหรอกนะ จะว่าไปการบันทึกเสียงก็อาจจะเป็นการเสียมารยาทกับพ่อค้าแม่ค้าหรอกนะ ขอบคุณนะคุณครูคราวหน้าฉันจะซื้อให้นะ เหมือนมาเดทกันที่ทะเลอะเนาะ ทะเลเหรอ อืมเสียงคลื่นที่ซัดสะ เป็นจังหวะที่น่าจะเป็นเสียงเพลงได้ดีเลย เฮ้ยฉันลองเปิดเครื่องบันทึกเสียงสิ เอออาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ ไกลเกินไปอ่ะก็เลยบันทึกเสียงได้ไม่ดีเท่าไหร่ <coughs> ให้ครูช่วยได้ไหม อืมครูเหรอแต่นี่ก็เป็นงานง่ายๆนะฉันแค่ต้องกดปุ่มบันทึกเสียงก็เท่านั้นเองว่าแต่ครูจะช่วยฉันยังไงอ่ะ โอ้เอางั้นเลยเหรอ เดินเข้าไปที่ชายหาดเลยนะ ถอดรองเท้าแล้วลงไปบันทึกเสียงที่ทะเลเนี่ยนะ มันน่าจะสดชื่นดีนะให้ครูไปเถอะ ถ้าครูจะทำแบบนั้นฉันก็ขอบคุณเลยล่ะงั้นก็บันทึกเสียง sample อีกนะ ว้าว ครูเป็นอะไรอ่ะหกล้มเหรอ ไม่เป็นไรครูแค่ก้าวพลาดน่ะ แต่เสื้อผ้าของครูมันเปียกหมดแล้วนะ ต้องไปหาที่ผึ่งให้แห้งแล้วแหละ ฮะอะไรนะครูยกมืออย่างอัตโนมัติตอนที่ล้มเครื่องบันทึกเสียงก็เลยไม่ได้เปียกน้ำเหรอ อืมต่อให้เป็นอย่างนั้นก็เถอะนะแต่ยังไงครูก็ควรเป็นห่วงตัวเองก่อนสิ ถ้าครูเป็นหวัดขึ้นมาฉันคงไม่มีหน้าไปเจอครูหรอกนะ แต่ยังไงฉันก็ขอบคุณนะครูถ้าเครื่องไม่เสียหายฉันก็น่าจะบันทึกเสียงต่อได้นะ แหม ซัดจังจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เหมือนคนละคนเลยนะ ครั้งนี้เป็นเสียงในป่าข้างชายหาดอย่างนั้นสินะ เราเดินเข้ามาแค่ไม่กี่ก้าวแต่ก็ได้ยินเสียงแมลงดังก้องเลยฮะ เสียงในป่าก็ใช้ได้นะ คงต้องบันทึกไปฟังดูก่อนน่ะฉันว่าจะบันทึกเสียงหลายๆอย่างแล้วก็ค่อยไปเลือกอ่ะ เราเดินไปเงียบๆกันสักพักแล้วกันนะ อืม พอได้มาเดินแบบนี้ก็เกิดความรู้สึกแปลกๆแฮะ ฉันไม่จำเป็นต้องไล่ล่าบางสิ่งบางอย่าง ฉันไม่ต้องตก เออ ฉันไม่อยากไม่ต้องถูกใครไล่ล่า แล้วก็ไม่ต้องวิ่งวุ่นไปทำอะไรแบบ อ๋อ วิ่งวุ่นทำอะไรให้มันทันตามเวลาด้วยอ่ะ ก็คืออดีตอ่ะ น้องก็ตั้งแต่แรกก็คือน้องก็โดนล่าตลอดอ่ะเนาะ ตอนแรกก็กลายตอนแรกก็เป็นคนล่าเขา แล้วทีนี้ก็ไปไปมาก็กลายเป็นคนถูกล่า พอถูกล่าเสร็จปุ๊บก็หนีมาเริ่มใช้ชีวิต เซนเซก็สอนการใช้ชีวิตให้นะครับ พอเริ่มใช้ชีวิตก็ เนี่ย ก็เลยกลายมาเป็นอย่างทุกวันเนี้ย มาคิดดูแล้วฉันยังไม่เคยมีเวลาชิลๆแบบนี้มาก่อนเลยนะ ปกติก็ยุ่งอยู่แต่กับงานพาร์ทไทม์น่ะ ถ้าอยากออกมาเดินเล่นก็เรียกครูนะ กะไว้แล้วว่าครูต้องพูดอย่างนั้นแหละ อืม ฉันจะจำเอาไว้นะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องพูดประโยคนี้ครับ กะไว้แล้วว่าครูต้องพูดอย่างนั้น กะไว้แล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ เออ เวลามาเลยมาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย คงต้องบอกลากันแล้วสินะ ซาโอริทุ่มเทเพื่องานพาร์ทไทม์ขนาดนี้เลยใช่ไหม ขนาดขยันจังเลยนะ เพื่องานพาร์ทไทม์จะจะจริงสินะ ฉันกำลังทำเพื่องานพาร์ทไทม์เหรอ ขอบคุณที่เตือนฉันนะ ฉันเกือบลืมไปแล้วฮะ เอ่อ การลืมไปว่ากำลังทำงานอยู่ คือการพิสูจน์ว่าเราเนี่ยสบายใจอยู่ เพราะอะไรกันนะ หรือว่าสาเหตุที่ฉันรู้สึกสบายใจ ก็คือ เอ่อ มันเป็นความลับในการทำงานน่ะ จะบอกว่าอยู่กับเซนเซแล้วมันรู้สึกสบายใจใช่ไหมล่ะ <coughs> เอาเอาไว้คราวหน้าฉันจะให้ฟังเพลงจากเสียงที่บันทึกนะ ตอนนี้ฉันต้องไปจัดการเสียงพวกนี้ก่อนนะ นี่ก็เย็นมากแล้ว ฉันต้องกลับแล้วล่ะ ขอบคุณที่มาช่วยนะ ครู อืม น่ารัก เด็กคนนี้ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ จากคนนั้นกลายเป็นคนนี้เนี่ย โอ้วันนี้ลอง อ่า sample เสียงที่บันทึกมาแล้วน่ะ น่าจะได้เพลงดีๆอยู่นะ ดีเลยนะ ไหนฉันดูหน่อยสิ ส่งไฟล์เสียงไม่สำเร็จ อะ อะไรเนี่ย ไฟล์มันใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ เอาไว้ให้ครูฟังตอนแสดงสดแล้วกันเนาะ เออ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณนะครู เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีแถมอันนี้ให้ด้วยนะครับแถมตอนน้องเป็นดีเจให้ด้วยนะ ละเล่นละเล่นละเล่นไม่แถมหรอกไปฟังเอาเองแล้วกัน ครูเย็นนี้ จะมีการแสดงดนตรีจากดีเจถ้าไม่ติดอะไรก็แวะมาดูได้นะ อืมครูจะไปให้ได้เลยนะ ขอบคุณนะ ไว้มาที่หลัง อะไรอะไว้มาที่เวทีหลังงาน หลังพระอาทิตย์ตกนะฉันจะรออยู่ตรงนั้นนะครู อ่า งานเลี้ยง งานเลี้ยงฉลองของสองเรานะโอ้ยชื่อชื่อตอน อันนี้น่าจะเป็นตอนจบของอีเวนต์อีเวนต์นี่แหละครับ Get a Dance Dance อะไรสักอย่างอ่ะจำชื่อไม่ได้ละคุณครูได้รับข้อความจากซาซาโอริ แล้วก็ไปดูการแสดงสดของดีเจ อ่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นน่าจะเป็นตอนจบของอีเวนต์นะครับ สนุกสุดๆไปเลยอ่ะฉันโยก จนยังไม่ได้ อะไรอ่ะฉันโยกเยอะจนยังไม่หายเจ็บไหล่เลยแหละ อุตส่าห์กังวลว่าจะเห็นว่าเป็นดีเจหน้าใหม่อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่อุตส่าห์กังวลเพราะว่านึกว่าเป็นดีเจหน้าใหม่ฉันไม่ควรเสียเวลาไปกังวลเลยนะเนี่ย ใช่ดีเจเขาเล่นสดจนเหงื่อท่วมเลยล่ะฉันรู้สึกได้ถึง passion ของเธอเลยล่ะ เห็นไหม สาวลีตั้งใจทำงานจริงๆนะอืม เดทของสองเรานะ ซาโอริ หืม เอ่อครูมาหาฉันเหรอขอบคุณนะ โชว์เล่นดนตรีของฉันเป็นยังไงเหรอ สนุกมากเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ ขอบคุณที่สนุกด้วยนะ ฉันยังมีข้อบกพร่องอยู่เยอะแต่ฉันก็ดีใจนะที่ผู้ชมน่ะสนุกกับมัน ฉันกังวลว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าแต่พอได้ฟังคำของคุณครูฉันก็เบาใจขึ้นแล้วล่ะ ว่าแต่ทำไมถึงอยู่คนเดียวบนเวทีล่ะสตาฟคนอื่นๆล่ะ อ๋อเขาไปกินข้าวเย็นกับผู้จัดงานน่ะ คงจะเลี้ยงฉลองหลังจบการแสดงกันล่ะ พวกเขาก็ชวนฉันเหมือนกันนะแต่ฉันปฏิเสธนะ ฉันต้องเก็บข้าวของพวกนี้ก่อนอีกอย่างฉันก็ไม่ชอบบรรยากาศที่โหวกเวกอ่ะ ฉันขออยู่คนเดียว <coughs> เป็นอะไรหรอเจ็บคอแน่เลย <coughs> ไม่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 เป็นไรหรอกเอ่อมันคอแห้งน่ะครูไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ ไม่ห่วงก็แย่แล้ว นี่มันเครื่องดื่มเหรอ มีตุมีติดตัวอยู่พอดีอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณนะเหมือนว่าฉันจะเอาแต่ติดหนี้บุญคุณครูนะเนี่ย ไม่ต้องคิดมากนะ งั้นก็ไปนั่งพักกันดีกว่านะครูก็เข้ามานั่งพักด้วยสิ โอ้เอาดูดีก็ดีอ่ะ เห็นไหมผมบอกแล้วเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยซัดจังอ่ะ
終演後の客席というのは
ที่นั่งของผู้ชมที่ได้เห็นหลังจากการแสดงสดมันดูเงียบเหงาจังเลยนะ
寂しいものだな。大勢いた観客がはけ、
ผู้ชมมากมายกลับกันไปหมดแล้วล่ะ
照明はすべて消えて。
ไฟก็ปิดหมดแล้วด้วย
華やかなステージは
ถ้าที่นี่เป็นที่ที่เงียบสงบตั้งแต่แรก
跡形もなく
มันก็คงเป็นอีกเรื่องอะนะ
静寂に沈んでいる。熱気と歓声に満ちていた空間が
พอที่ที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงและก็เสียงตะโกนกลับเงียบสงบลง
突如静まると、どこか切なさを覚えることだ。
ฉันก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวนิดๆนะ โคตรน่ารักอ่ะซัดจังอ่ะ ผมเชื่อว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่น่าจะในช่องผมน่าจะชอบซัดจังมากๆแต่ยังไง
でも今はもう
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
大丈夫だ。
ถ้าใครเล่นตั้งแต่แรกจะรู้นะว่าน้องน้องเติบโตขึ้นมากจริงๆนะครับคนนี้
変わったことは何もないが、
ถึงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่ว่าฉันก็สบายใจนะ
穏やかでいられる。先生が隣にいるから
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามีคุณครูอยู่ข้างๆก็ได้
かもしれないな。
ก็น่าจะใช่นะ เป็น แอล ทู ดี สบายๆนะครับ ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มนะครูฉันมีแรงขึ้นแล้วล่ะ โดยเครื่องดื่มกระป๋องกระป๋องเดียวเนี่ยนะ ก็จริงอยู่ที่ควรกินอะไรมากกว่านี้ <laughs> หิวอะสิ ไม่ได้เตรียมใจว่าจะเป็นแบบนี้เลยแฮะ ดูเหมือนว่าฉันจะใช้พลังงานกับการแสดงสดไปเยอะเลยอะ ถ้างั้น เราไปเลี้ยงฉลองกันบ้างดีไหม เฮ้ย ถ้าครูพูดอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้อะนะ งั้นฉันจะไปด้วยกันแล้วกันนะ สุดยอดครับบอกเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ นั่นแหละก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับถ้าใครเล่นในเรื่องแล้วก็ตามในเรื่องตั้งแต่ตอนแรกก็จะรู้ว่า เราอยู่กับน้องมาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องมาเยอะมากซัดจังอ่ะ อืมมีอีกไหม อ๋อหมดแล้ว อ่าก็สุดยอดนะครับวันนี้ ก็ จากเด็กที่ไม่มีใครสอนแล้วก็จ้องจะทำลายทำร้ายคนอื่นอย่างเดียวนะครับก็ กลายเป็น เด็กที่พอทำร้ายคนอื่นปุ๊บใช่ไหมก็กลายเป็นว่าตัวเองเซนเซก็เข้าไปช่วยพอเข้าไปช่วยก็กลายเป็นคนที่ต้องหลบหนี เอ้ยไม่ใช่ดิเริ่มจากกลายเป็นทำร้ายคนอื่นทำร้ายคนอื่นเสร็จแล้วก็ ก็กลายเป็นว่าต้องหลบหนีแล้วเซนเซก็เข้าไปช่วยนะครับพอไปช่วยเสร็จก็หลบหนีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แยกออกจากเพื่อนๆมาใช้ชีวิตคนเดียวมารู้จักการเติบโตคนเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็ น้องก็มาเติบโตมาขึ้นเรื่อยๆจนน้องก็อยากจะแสดงเป็นดีเจ เอออยากจะแสดงดีเจ ก็เลยมาที่แห่งนี้นะครับผม ล่าสุดนี่คือการเติบโตครั้งล่าสุดของน้องนะครับน้องก็ได้มาเป็นดีเจได้ไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อน นะครับ อ่าก็กลายเป็นคนที่เติบโตขึ้นรู้จักคนมากขึ้นรู้จักสังคมมากขึ้น ก็เป็นอะไรที่เข้ากับชีวิตประจำวันของพวกเราดีนะ เกมเกมนี้นะครับมันสอนหลายๆหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะบุคลิกของน้องมันก็อาจจะตรงกับใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับโอ้ไปพูดมากกันไปละยังไงก็ ขอให้แฟนๆซัดจัง มีความสุขนะครับรวมถึงผมผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายขออนุญาต ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับอาจจะมีคลิปคอนเสิร์ตน้องตามมาเป็นคลิปแยกให้นะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวไปลาไปก่อนนะครับเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่แถมแล้วกันนะก่อนที่ผมจะไปสอบช่วงนี้ผมจะไม่มาสักพักหนึ่งนะครับขออนุญาต ลากันไว้ตรงนี้ก่อนเจอกันตอน สอบเสร็จนะครับ บ๊ายบาย ถ้าไม่มีตัวอะไรที่อยากทำมาก่อนนะนะอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย